Scarab Plate Carrier โดย Velocity System วิธีการใส่ครับ เปิด flap ด้านหน้า แยก cummerbund สองข้างออก เทคนิคคือพับตัวนี้กลับเข้ามาแล้วก็แปะไว้มันจะใส่ง่ายยิ่งขึ้น นำ cummerbund กลับมาครับ สำคัญคือตัว plate carrier ต้องป้องกันจุดตายของร่างกายมนุษย์ หัวใจปอดสองข้าง เส้นด้านล่างของ plate carrier ต้องอยู่เหนือรูสะดือ อุปกรณ์เสริมที่แนะนำสำหรับ Velocity System ครับผม Triple Placard สาม Mag เก้าสิบ นัดสำหรับภารกิจที่ต้องการการตอบโต้อย่างรวดเร็ว และยังสามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้ด้วยแถบ MOLLE ด้านหน้า ต่อไป Quad Placard นะครับผม สี่ Mag หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด เหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวน ภารกิจที่ต้องใช้เวลานาน ซองอุปกรณ์ด้านหน้า built-in มาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถบรรจุได้ตั้งแต่ tourniquet ช่องสำหรับกล้องส่องทางไกล หรืออุปกรณ์อื่นๆต่างๆ เข็มทิศ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ Velocity System Plate Carrier ครับ